ภาพล่าสุด ฉวีวรรณ บุญปรก อดีตดาวสามบอมยังสวยอมตะวัย หกสิบสี่ ปี เรียกได้ว่าหากย้อนกลับไปในอดีต เป็นอีกหนึ่งดาวแซบที่ในอดีต เป็นขวัญใจชายไทย เช่นเดียวกันสำหรับน้อยฉวีวรรณ บุญปรก ทั้งนี้เธอบอกว่าที่จริงคือบุญปกแต่คนชอบเขียนผิดจึงเลยตามเลยเกิดวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์เป็นบุตร ของคุณพ่อเสถียรคุณแม่ทองใบบุญปกมีพี่น้อง แปด คนเป็นบุตรคนที่สองปัจจุบัน เธออายุ หกสิบสี่ ปีโดยก่อนหน้านี้ น้อยฉวีวรรณ ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการและย้อนกลับมาอีกครั้งด้วยการถ่ายแบบอัลบั้มโชวิว เป็นที่ฮือฮามากเรียกว่าหนังสือขยะดีจนเกลี้ยงแผง จากนั้นเธอก็หันหลังให้กับวงการจนถึงปัจจุบันนี้หลายคนคงอยากรู้ว่าเธอไปไหน ไปทำอะไร โดยล่าสุด เธอมีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์อย่างเปิดใจ โดยเผยว่าบอกตรงๆว่าอยู่ได้ เพราะผู้ใหญ่เอ็นดูและวายที่ตัวเองขยะบางครั้งตามท้องตลาดไม่ค่อยมีแล้ว ราคาไม่แพงแต่รับรองของเราดีจริง ฮ่าฮ่า คิดเสมอว่าลูกค้าคือพระเจ้าจริงๆ ขยะวายมาหลายสิบปีแล้ว เป็นที่รู้กันในกลุ่มในวงอะไรอย่างนี้ว่า แต่ถ้าใครสนใจติดต่อน้อยได้นะคะที่ร้าน อาหารบ้านสวนดินเผาอาหารอร่อยมาก เป็นร้านที่ร่วมทำกับเพื่อนค่ะ ซึ่งทางนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาโหลมหน้าปัจจุบันของเธอที่ต้องบอกเลย ว่าแม้จะอายุ หกสิบสี่ ปีแล้วแต่ก็ยังคงสวย ไม่ส่างแถมยังหุ่นดีเหมือนตอนสาวๆอีกด้วย ทั้งนี้เธอยังเปิดใจเรื่องความรักที่เคยมีหนุ่มใหญ่จะเลี้ยงดู โดยเธอเล่าว่าเกือบจะเคยมี เพราะเราไม่เอาตังค์ซื้อเราไม่ได้นะคนเราถ้าความรักความผูกพันไม่มีจะอยู่ด้วยกันได้ไงไม่เอาหรอก สรุปเรื่องชีวิตคู่ ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเราถ้าสำคัญก็คงไม่นั่งอยู่แบบนี้ และที่เป็นอยู่แบบทุกวันนี้เราก็ภูมิใจแล้ว สามารถเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ทุกคนมี ชีวิตอยู่อย่างสมถะไม่เบียดเบียนใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนตรงกันข้าม ถ้าเห็นคนอื่นเดือดร้อน เราก็พร้อมที่จะช่วยได้ตามกำลังของเรา สำหรับทางด้านผลงานเรื่องที่ทำให้เธอดังมากคือรักข้ามคลอง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ของชรินทร์นันทนาคร ขแดง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ของวินิตภักดีวิจิตรนั่นเอง โดยเธอเคยเปิดใจเรื่องชีวิตการเป็นสาวแซ่บไว้ด้วยว่า เพราะอาชีพการงานของเธอแบบนี้ ทำให้ไปไหนมาไหน ต้องระวังโดยมีครั้งหนึ่งไปเดินห้างก็เจอ แฟนคลับผู้ชายมาแต่เนื้อต้องตัวเพราะชอบเธอมาก เมื่อเจอตัวจริง ทำให้เธอเองถึงกับไม่ไปเดินห้างและเก็บตัวมากทีเดียว ทั้งนี้หากใครคิดถึงเธอสามารถตามได้ใน เฟซบุ๊ก เลยค่ะ